สบายดีสบายดีพี่น้องก็ปลายมือสุขุสุคนพี่น้อง ยีต้อนรับคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้เขายังอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง ก็คือเฮาใส่เป็นล่มเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาใส่เป็นล่มเรียบร้อย ถือว่าสำเร็จด้านเบื้องบนพี่น้องถือว่าสำเร็จ แต่ก่อนในคลิปคลิปก่อนๆที่เฮามาอัปเดตให้นะ ยังบ่ได้ใส่อันตัวอันแผ่นตัวนี้ก็ได้ เออ สีมันนี่ก็งามคือกันเด้ เขาเอิ้นว่าสีเหลืองตัด ตัดสีตะหมู สีเหลืองตัดสีตะหมูพี่น้องแต่ว่าสีเฮือนมันสิออกเป็นสีสีเทาเฮาเฮ็ดออกเป็นสีเทา สีอันควันควันยานะพี่น้องสีขี้เถ้านะ ตัวตัวเฮือนนะ แต่ว่ายังเหลือขั้นตอนตัวนี้ โบกนี่สาบผนังนี่ กับกระเบื้องแต่ว่าตอนนี้ตัวนั้นยังบ่ทันได้เฮ็ดไปเฮ็ดตัวนี้ก่อนนี่ เราจะได้เทกันเปื้อนนี่ก่อน เทกันเปื้อนรอบๆตัวนี้เนาะ รอบๆนี่นี่เพียงเพียงขั้นใดนี่ สามารถนั่งได้ยามแบบยามแลงเนาะ เทกันเปื้อนอ้อมอ้อมเฮือนเลย เด้พี่เคยกำลังปรับพื้นพี่น้องแต่ว่าเราไปเฮ็ดงานแล้วล่ะ เราออกไปเฮ็ดจ็อบนอกเนาะอันนี้คือกัน แปลง หลังจากที่เราเทกันเปื้อนแล้วเรียบร้อยมันสะดวกอย่างหนึ่ง สะดวกบ่อนว่าเวลาเราสาบผนังเนาะปูนเวลามันตกลงไปนะเราก็สามารถ เก็บกวาดไป อันนั้นได้คือเก่าไปใส่ไปสาบผนังได้คือเก่า ตอนแรกนะเนาะ ตอนแรกนะเราบ่ได้เลือกเป็นสีนี้พี่น้องเดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเนาะ
สองก็ไอ้โซ่พัน
อันนี้กับเอ้ยลอยเนาะ
สบายดี
แต่ก่อนเนาะคอยบ่ได้เลือกเป็นสีนี้อันอันเป็นล่มนี่คอยเลือกเป็นสีส้ม บัดไปซื้อมามันเป็นสีส้มบัดนี้ ก็งามคือกันเนาะงามอย่างหนึงเนาะ
เหลือง
เออมันก็งามอย่างหนึงเนาะ แต่ว่าเฮือนมันสิเป็นสีเทาเด้
ตัวนั้นเห็นบอกมันตายสีของเขา
คันใส่สีขาวมันสิเป็นมันนั้นแต่ว่าเราไปเลือกสีเหลือง ตัวมันสวนกัน ก็ถือแต่ก่อนน่ะยังเหลือยังค้างตัวนี้นี่ หลายแมตหนึงบ่แม่นถูกๆเด้พี่น้องอันตัวอันเป็นล่มนี่ แมตละร้อยร้อยบาทผู้ได้ใหม่ตัวนี้นะใหม่ตัวเหลืองๆนี่นะแต่ว่าเฮามาทาสีเอา อันโตอันนี้เนาะ ก็ได้แบบมาจากมาจากอันนั้น มาจากกลุ่มพี่น้อง บ่ใจได้แบบมาจากตัวนั้นก็เลยแบบมาคิดวางแผนว่าสิเฮ็ดตัวนี้นะ ตัวนี้มันสิออกส่งออกมาตัวนี้ตัวนี้ ความความคิดอยากได้ตัวสามพักหนึ่งสองสามก็ได้สามพัก คือตามที่เราวางไว้ เป็นแบบนี้พี่น้อง ก็ถือว่ามักอยู่เฮ็ดแบบว่าตามใจตัวเอง ที่วางไว้ก็ถือว่าส่ำนี้ก็ถือว่าโอ้ก็สมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ป๊าโธ่พอแฮงบ่แม่นของง่ายๆเลยน้องบัวสวรรค์พี่น้องน้องบัวสวรรค์แล้วก็พ่อแม่ผ่านเขาก๊อปปี้มามาเที่ยวก๊อปปี้อยู่กับตากับยายนี่ก็อีแม่ก๊อปปี้อีพ่อ
สบายดี
อยู่กับตายายมื้อนี้ก็มากวดเบิ่งเฮือนพี่น้องว่าแล้วพากันมาหลายคนเลยก็คือว่าแหละได้เทกันเปื้อนนี่ก่อนเราไปจับกล้องให้เด้อมาเทกันเปื้อนนี่ให้ก่อนแล้วก็ให้สาวลอยถือกล้องให้นะพี่น้องเดี๋ยวจะพามาเบิ่งทางหลังๆเนาะไมค์ก็อาจจะดังขึ้นเพราะว่าเราไปหยิบไมค์มาใส่แหละเมื่อกี้นี้เราบ่ได้ใส่ก็คือเบิ่งสองอย่างมาพี่เอ่อมันมันสิเห็นเขาขึ้น
ขนาดลาดแถวนี้
ฮะมันเป็นน้ำบ่มได้อันนี้ยังไข่แน่ได้นี่แต่ก่อนนี่แถวนี้นะย่างก็บ่ได้ยามนี่นะย่างบ่ได้เลยเนื่องจากว่า
น้ำมันไหลออกมา
น้ำมันบ่ม
ไหลออกมา
แต่ว่าเฮายังสิได้ถมอยู่ได้ยังสิให้มันขึ้นสูงขึ้นกว่านี้หน่อยนึงนี่เห็นบ่แต่ก่อนยังบ่ทันแล้วทางหลังนี่เห็นบ่บ่มันต่อปันล่มโตสุดท้ายเห็นบ่คันว่ามีไม้แป้นเหลือก็สิให้เคยสิซื้ออันนั้นมาใส่อีกซื้อสีมาทาเห็นบ่สิเฮ็ดคือทางหน้าเห็นบ่เป็นซ้ำฝ่ามือนั่นเด้เห็นบ่แล้วสิแปะอีกแปะให้เพียงกับสังกะสีนะมันจะงามมันจะเป็นขอบเหลืองกับขอบคันสิว่าบ้านเฮาเว้ากลางๆขอบดำเนาะก็
คันสิเว้าเลยกับเป็นอิหยังก็
หึ
เป็นแผ่นอิหยังก็เอิ้น
อันนั้นอลูซิง
แผ่นอลูซิ
อันโตแผ่นรอบๆนี่ลองซูมเบิ่งแผ่นตัวรอบๆอันนี้นะตัวเฮาเว้าว่าราคาตกอยู่สี่ล้านห้าแสนกีบ
แผ่นตัวนั้น
แต่ว่าระยะส่ำนี้แต่ก่อนนี่บ่เกินสองล้านแต่ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันขึ้นกลายทบครึ่งเพราะว่าอัตราเงินตราของเฮามันบ่บ่คงที่เนาะ
ขึ้นลง
ขึ้นๆลงๆ ก็เลยแบบในการที่เฮาเฮ็ดนี่ปกติเนาะเดี๋ยวสิว่าตรงๆปกติน่ะเงินงบประมาณส่ำนี้นะ
มันสิแล้ว
แล้วแล้วเฮือนนะแต่ว่างบประมาณเท่าเท่าเดิมเนาะแต่เฮือนมันก็ได้น้อยอันนี้นะขั้นต่ำที่เฮาเฮ็ดเด้ต่ำสุดแล้วบ่ต่ำกว่า สามแสน แล้วนะอันนั้นในในปัจจุบันนี่นะบ่ต่ำกว่า สามแสน บาทแล้วเฮือนหลังนี้นะปกติในงบงบประมาณตัวนี้นะมันน่าจะแล้วแล้วน่าจะพอน่าจะขึ้นอยู่แล้วแต่ว่านี่ยังขาดหลายอย่างเนื่องจากคือหู้แหละ
ขาดจากอย่างเนี่ยนะหนึ่ง
หนึ่งกะหนึ่งโบกสองกระเบื้องสามเพดาน
ฝ้า
เออสี่พวกห้องน้ำนี้
ยังอยู่
แล้วก็ยังมีกันเปื้อนห้าแต่ว่าอันนี้พวกกันเปื้อนเป็นเรื่องเล็กน้อยๆก็บ่ได้น้อยได้ซ้ำเฮือนหลังนึงคือกันเวลาเราเทกันเปื้อนออกมานะก็ซ้ำเทพื้นเฮือนหลังนึงก็บ่น้อยถามว่าน้อยบ่น้อยแต่ละอย่างมันมันหลายมันแตกต่างกันมันบ่มันบ่เท่ากันอันนี้นะแต่ว่าอย่างหนึ่งก็คือภูมิใจก็คือเฮาได้ทุ่มเทเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่าตัวของบ่ใจเองก็แม่นอยู่เป็นตัวหลักตัวหยังก็มีเอื้อร้อยแน่มีอ้ายฮักอิหยังเพิ่นเข้าทางเอื้อร้อยเด้เพิ่นก็ซอยเข้ามาแน่แล้วก็มีแม่ฮักบ่ใจแน่ก็คือกันและร่วมกันสองไอ้น้องเนาะก็จึงได้ส่ำนี้
มีอ้ายฮักแล้วก็แม่ฮักเพิ่นซอยมา
แล้วก็เงินแกเฮาเก็บเงินเดือนอยู่ทอ YouTube อีกสองน้องเอื้อยเฮาอีกเนาะ
ซอยกัน
ซอยกันอีก
เพิ่นว่าอยากให้พ่อแม่ได้
ได้อยู่
สมหวังในการที่เพิ่นปรารถนาว่าเพิ่นก็อยากอยู่เรือนหลังวิลล่าคือหมู่
แม่นล่ะ
เรือนหลังนี้ก็บ่แม่นง่ายนะพี่น้องจะค่อยแล้วแบบนี้
แม่นล่ะ เอาใหม่นี่เดี๋ยวสิเปิดให้
มันมันบ่แม่นมันบ่แม่นง่ายๆหั้นนะ
แม่นล่ะบ่แม่น
ที่จะได้คือว่าเราก็ทุ่ม
เฮือนหลังนี้เอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่อันนั้นหกปีก็สิได้เฮือนหลังนี้นะหกปี
ช่วยสิได้เรือนหลังหนึ่งอยู่
อันนี้แต่ก่อนเนาะแต่ก่อนคอกงัวอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เออเออเกือบล้ม
แต่ก่อนคอกงัวอยู่หั่นนี่บ่บ่อนสวนนั้น
มันมืด แม่นสวน
แล้วบัดนี้เฮาบ่มีคอกงัวละงัวเฮามามาผูกอยู่นี่ปีต่อไปนี่เนาะเฮามีแผนเฮามีแผนเฮาน่ะสะใจเฮานี่อยากบุกเบิกดินอยู่หน้าพุ้นเพื่อสิได้แปลงแบบว่างัวควายเฮามันก็หลายโตแล้วเด้
อันนี้บ่แม่นดินเฮานี่นะ
อันนี้บ่แม่นดินเฮา
ดินเพิ่นดินเขาเจ้า
แม่นล่ะ
เฮาเอางัวมาไว้ซื่อๆญ้อนเฮาบ่มีบ่อน
มันบ่มีที่แล้ว
บ่มีที่แล้วตัวนั้นก็ปลูกผักปลูกมีตัวนั้นก็ได้
ปลูกผักตัวนั้น
เฮ็ดเป็นสวนผักสวนมีแล้วตัวนี้ก็ปลูกเรือนให้แม่ก็เลยเอางัวมาไว้อยู่ดินเพิ่น
ที่เฮามันไปแบบนี้เด้พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่ลองทาตัวนี้เบิ่งเอาแจนี่นะตัวเส้นนี่นะเส้นนี่แล้วก็เส้นนี้
เจ๊ได้ เออ
สังเกตนี่เส้นนี่
เส้นนั้นมานี่
แม่นนี่นะตามขอบนี่นะตาม
ตามขอบมานี่
ตามขอบนี่นี่
หมด
ไปพุ่นเลย
ไปฮอดลักเสาตัวนั้น
มันเป็นที่แคบๆหนึ่งแต่ว่า
เสาดำๆมันพี่น้อง
คือสร้างสร้างบ่ได้อีกแล้ว ดินที่ดินเฮามันสร้างบ่ได้อยู่แล้วคันว่ามีต่อไปเนาะคันว่าเฮาสิสร้างเฮ็ดร้านเฮ็ดหอเฮ็ดหยังก็
มีแต่ทางหน้า
ทางหน้าได้อยู่แล้วก็ทางข้างหน่อยนึงได้
ทางข้างอันนี้ได้อยู่
แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดทางหน้าก็มันเป็นการตันอีกบาดนี้
ปลูกเฮือนนี่มันปลูกบ่ได้ถ้าเป็นปลูกห้านปลูกหยังนี่เฮ็ดห้านลงทุนขายเล็กๆน้อยๆบ่ตามที่กำลังของเฮานี่ได้อยู่ตัวนี้นะ
ปลูกเรือนบ่ได้ ได้อยู่ตัวนี้
เอ้ย
บ่อายกินนุ้ยแล้ว <laughs> บ่อยากกินแล้วนะ
นั่นนั่นนั่น
อายแล้ว
ป๊ากเป็ดไก่น่ะล่ะเบิ่งไก่อีแม่
ไก่แม่เลี้ยงไก่
ลงได้อยู่เด้อเอ้ยเอ้ยลงบ่ได้เด้นี่
เนี่ย ย่างลงมาโลด
มื่นๆนี่
กินดาบ คืนนี่แหละพี่น้อง ก็ยัง
ยอกหลานแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ หนึ่ง
ยอกหลาน
เอื้อยว่าถามมันยังจักอย่างหนึ่งเนาะ หนึ่งกระเบื้องปูพื้น
จองฝ้า
สอง ดาดเอ้ย
ฝ้ากับเพดานนั่นอืม
เพดาน สาม อีหยังล่ะสาม
ก็แม่น อ่า
เทกันเปื้อน
เทกันเปื้อนกับโบกเฮือนนี้สาบนี้
สี่สี่กระสาบผนังโบกเฮือนนี้
ห้าบาน
เออห้าบานประตู
ห้าบานประตู
หก หกสีไฟสีกะสีอันนั้น
หกสีทาเฮือน
สีทาเฮือน
สีตะเฮือนสี
แต่ว่าบ่หลายปานใดสีทาเฮือนบ่เกินบ่เกินสี่ล้านดอก สีน่ะ
เจ้าเบิ่งข่อยเจ้าเบิ่งข่อยมีปัญหาแม่นบ่ยุงกัดบ่หั่นน่ะพ่ะ เจ้าเบิ่งข่อยเฮ็ดหนัง
เบิ่งดูเป็นรอยทางเฮือน
เจ้าเบิ่งข่อยเฮ็ดหนัง
ฮะ
เปื้อนเปื้อนรอย
ลอยว้ายตีนน่ะ
เจ้าเบิ่งข่อยเฮ็ดหนัง
รอยแท้รอยวะ
หือ หือเจ้าเบิ่งข่อยเฮ็ดหนัง
ขี้ลาย
สีภายใน
อุ้มหลานละ
สีประมาณสี่ล้าน
สีภายนอกสีภายในปะเข้าไปเบิ่งทางในปะล่ะ
เดี๋ยว จะเข้าไปเบิ่งภายในก่อน มื้อหน้าเนาะครับว่ามันแล้วแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เดี๋ยวสีอันนั้นให้พี่น้องอีกเนาะว้ามืดได้บ่
มืด
ตรึบเลย อันนี้เป็นห้องครัวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสิบอกตัวนี้พี่น้องหน่อยหนึง ตัวนี้เฮาสิใส่ตัวซิงค์ บอนล้างถ้วยล้างจาน
แม่นก็ก็ไปฮอดนั้น
แม่นแหละให้มันให้มันฮอดพี่เลย บ่อนนั่งกินข้าวนี่สิบ่มีแล้วนี่ แคบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซื่อ
เฮ็ดเบื้องนั้นล่ะล้างถ้วยนะ
ๆเนาะ
เออเบื้องนี้บ่อนโต๊ะกินข้าว สมมุติว่า
แม่นล่ะ
เฮ็ดเบื้องนั้นดีที่สุดแหละเฮ็ดมาฮอดนี้ เฮ็ดออกจากเฮือนครัวห้องน้ำตัวนั้นมาฮอดนี้
เฮ็ดพี่ เฮ็ดตัวนี้นี่แม่นแม่นล่ะแต่จังใดเฮาก็เปิดห้องน้ำมันเข้าในอยู่แล้ว
แม่น แม่น
เฮ็ดออกมาพี่ก็ได้
เฮ็ดมาฮอดพี่ล่ะเฮ็ดมาฮอดพี่ เฮ็ดจะมาฮอดพี่
ตัวนี้ล่างแล้วก็ตัวนี้เป็นบ่อนเฮ็ดกิน
อืมเปิดประตูเปิดประตูไปเบื้องนั้นประตูตัวนี้นะ
แม่นล่ะ
แล้วก็ตัวนี้ไว้บ่อนนั่งกินข้าวเวลาแขกคนมากินข้าวกินน้ำ
แขกคนมา
คันว่าลมกันอยู่ในนี่ก็แม่นตัวนี้เป็นห้องรับแขก
แม่นล่ะ ร่วมกันตัวนี้
เบิ่งลูก ฝนตกแล้วเอ้ยเอาเครื่องมาตากอยู่ในเฮือน อันนี้เป็นห้อง
เว้าบ่ได้เด้มื้อหน้าแล้วมีอัน มีแขกมีคนมาเยี่ยมมายาม
เผื่อแขกคนมา
ก็สิพานั่ง กินข้าวอยู่ทางหน้า มีแผนเด้อพี่น้อง นั่ง
เรายัง
นั่งกินข้าวอยู่นี้
เรายังเสียนกอบ่นั่งเลย
นั่นแหละ
คือแบบเฮือนเอื้อยนะ
แล้วก็อยู่นี้นี่ บนนั่งกินข้าวกินน้ำ แต่ว่าเฮือนเขาเบิ่งทางทางหน้ามันกว้างอยู่แต่ว่าเขาบ่เบิ่งทางในบ่กว้างเด้
บ่บ่กว้าง
บ่กว้าง เขาเอิ้นว่าเฮือนกว้างแต่บ่ยาว
แม่นเป็น มันตุ้ยอยู่ตุ้ยอยู่แต่มันบ่ยาวออก
บ่ยาว
มันงงล่ะไผอุ้มมันมันว่า
ใครอุ้มผมครับ ผมไม่รู้จักคุณเลยครับ อ่ะผมไม่รู้จักคุณเลยครับ
มันคำฮู้หลายบางน้อยๆเลย
คำหูหลายเจ้านี่เนาะ หูความขนาดแต่เจ้า เจ้าหูความ
เย้ย เย้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 
กะโลทับร้อยแก๊สเนาะ
อือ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 
กะโลมันร้อยแก๊ส
เอา
กระเบื้องประมาณร้อยแก๊สพูดป่ะ
กะโล กระเบื้องวะ
กระเบื้อง
กระเบื้องกะโหล คนลาวเขาเอิ้นกะโหล
เดียวกันแหละ
แต่ว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นกระเบื้อง
กระเบื้อง กระเบื้องปูพื้น กระโหลก มุงหลังคา
ประมาณนั้น
นี่แหละ
อันนี้ก็เป็นสวน
ต่อไปนี่เนาะเฮา เฮายังสิได้แก้ตัวนี้นี่นี่ ยังสิได้แก้ตัวนี้แก้ตัวนี้ก็
มัน
มีเท่าดินไปถม
มันโกนลงตัวนั้น
ไปถมถมให้สิปรับให้มันเป็นดินเพียงเด้ ปรับมันเพียงเด้ตัวนี้นะ
อืม
มันมันจะได้พื้นที่กว้าง คันเฮาเฮ็ดแบบ เพียงแล้วมันสะอาดสะอ้างแล้วสามารถมัดอู้มัดเปนอนได้เด้อันนี้ตัวนี้ได้
เออมันมันเพียงละเด้
มันเป็นตาอยู่กว่า ก่อนจากนั้นเขาต้องได้เทเทฝากั้นก่อนนี่ฝากั้นบ่ให้ดินไปถล่มปากท่อ
แม่น
ฝากั้น
ดินมันลุบลงตัวนี้เดี๋ยวนี้นะมันลุบลงตัวนี้
นี่นี่ ตัวนี้แต่ก่อนน่ะตัวนี้มันต่ำคือกันแต่ว่าข่อยได้เอาสั่งรถมาถมตัวนี้นะ
อืม
ก็เลยใครแน่นอนเถอะ ข่อยได้ซื้อดินมาถมตัวนี้นะ แต่ก็มันก็เป็นดินลุบอันนี้ก็ลุบหมดแหละแถวนี้นะ
ลุบหมดแถวนี้ก็ ต่อไปก็อาจจะห้องน้ำตัวนี้ก็อาจจะบ่ได้เป็นห้องน้ำ เออโทษ
ห้องน้ำ จักสิจังใดห้องน้ำนะข่อยละอุกกับห้องน้ำ
ห้องน้ำตัวนี้นี่
ได้น้ำนี่ก็สิได้ทำลาย
มันเปื้อนแห้งน้ำตัวนี้นะซักเครื่องสีขาวนี่ก็เป็นอันสีดำหมด
ใช่อยู่บ่ทอดน้ำนี่
ใช่ใส่ตัวนี้แหละประจำเดี๋ยวนี้
ตัวนั้นได้ซะ
มีแต่ใส่โบกเฮือนอย่างเดียวใส่แต่เฉพาะเฮือนหลังนั้น
อ๋อ
ยังมาอาบน้ำก็ยังอาบตัวนี้เบิ่งอีน้องปุ้ยดำใช่ดำว่า
อายุหยอกอีกห่าง
บ่ยอมลงมาหาแม่อีกมื้อนี้
คือสั้นๆเลยพี่น้องเลย
เออทอดเสียหญ้าสวนตัวนี้บ่
เสียหญ้านี่บ่ เอ้ยเสียตัวนี้เนาะ
เออเอเสียหญ้าเจ้าสิเฮ็ดหยังอะเถาะ
ปลูกนั่นปลูกบัว
ปลูกผักบัว
เออ
หอกรอบแน่ว่ะปลูกมัสลีใจนะ
อืม
ปลูกแนวต้นไม้น้อย
บัวแน่มะเขือ
แต่ว่าบ่ต้องปลูกต้นไม้ใหญ่ใส่ปลูกต้นไม้ใหญ่ใส่มันสิบ่ได้ตัวนี้
มะเขือสุกเลย เด็กมะเขือในมันสุกเลยสิจาดจาดในมันสิปลูกใน
เออมะเขือตัวนั้น มะเขือ
เพราะว่าปลูกต้นไม้ใหญ่เพราะมันบังหน้าเฮือนเด้กกม่วงเราก็ได้เอาลงอยู่แล้วตัวนี้นะ
ลงงานเลยลงเงิน
ปล่อยไว้บ่ได้ตัวนี้
กงม่วงนี่สิฟันลงบ่
เอาจะตัดแล้วแหละตัดงาตัวนี้เอาลงเทื่อละหน่อย
เออต้นงาตัวนี้งางางาตัวนี้ลง แล้วก็ซ่อมมันบางทีมันปงขึ้นมาใหม่มันก็เป็นโฮมอีก
บ่บ่มันมันบ่ได้แล้วจะเบิ่งแมงกินมันล่ะ
เนาะ มันสิตายแล้วบ่ บ่แม่ตายบ่ต้นม่วงนี่
ตาย มันตายไปเทื่อละหน่อยแมงมันกินหมดเลยเห็นบ่
บ่ฟันจ้างเขาจะฟันลงเป็นงาเป็นงาเป็นงาก็ได้บางทีมันปงเอาบ่ต้องฟันเบิดฟันเบิดตายเด้
เคยว่าว่าที่เอาหน้าผลลอยมานี่อย่าโลกแล้วก็เขาเฮ็ดหยังก็สบาย
อืมเราสิเอางาตัวนี้ฟันทิ่มก่อนกับงาตัวนั้น
ตัดตัดนะตัดหมดเลยนะ จงไว้แต่ต้นมันเดิมมันก็สิจงกะคันจะเอาลงมันจะเอาลงง่าย
อืม
กดลงเลย
ตัดพุ่นตัดพุ่นตัด แล้วก็จงไว้แน่เพราะว่าหยังเพื่อว่าบ่ให้มันอันนั้น เบิ่งเป็นตู้กับหลานประตูกับหลาน
อันนี้ก็เป็น ต้นมะม่วงเอิกนกนี่นะมันอยู่อยู่นี่บางนี่เนาะแม่นี่เลยเงามันเนาะ
เจ็ดกาย
นี่เงามันอยู่นี่
กกหนึ่งนี่ฟันเลยเด้นี่นะตัวนี้นะ อยู่นี่ฟันแล้วตัวนี้
แม่นแล้ว ก็เลยเป็นจังซี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งมุมมุมไกลๆ พี่ ทางพุ่นแนมแต่เก่ามันสิไปเห็นผู้เด้บางเฮือนหลังนี้
เอามามุม มุมนี่วะ
แจ้งบ่บัดนี้
เออตัวนี้มุมนี้
แบบนี้
มุมนี้เป็นตัวนี้
คนละเจ็บเอวคนละโอ้ จักเป็นอิหยัง
ว่าโทรศัพท์บักหลาหนักขนาดเอาจนปวดแขน
เนาะถือว่าโอเค
อืม
ใกล้ ยังหลายเติบอยู่แต่ว่าไปเทื่อละหน่อยเฮ็ดเทื่อละหน่อยพี่น้อง ใจเย็นๆทราบ บานนี่เขายังบ่ได้สั่งไว้เลยบาน
ยังบานประตู
บานประตู
แล้วก็
ถือว่าหนักได้บานได้
ทราบ
บานประตูถือว่าหนักอยู่
อืม
ว่าจังใดเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจึงว่าใหม่เรื่องบานขอแต่ว่าให้พวกอันนี้มันแล้วพวกเขาสาผนังอิหยังมันแล้วก่อน
อืมอัป อัปเดตไปทีละเล็กทีละน้อยเงินเดือน YouTube ออกมาแล้วก็เริ่มซอยกันทีละเล็กพูละเล็กพูละน้อย
นั่นแหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอเบิ่งเบิ่งเป็นไประยะระยะพี่น้อง เดี๋ยวจังใดก็ เดี๋ยวเราก็สิ โอ้พักผ่อนกินข้าวกินน้ำก่อนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ก็คำ
เดี๋ยว ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เบิ่งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเจ็บแอวเนี่ย นึกนอนละ ค่ำละเดี๋ยวไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันว่าเฮาสิมีกิจกรรมอีหยังกับทีมงานเนาะเดี๋ยวพ้อกันเดี๋ยวพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้อง
โอเคพี่น้องบ๊าย